สวัสดีค่ะ เราก็จะมาดูต้นทุเรียนต่อนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนสามปี แต่ตัดยอดประมาณสองปีแปดเดือน แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว ปีที่สี่ เราจะไว้ลูก ต้นแปลงนี้จะมีสิบแปดต้นนะคะ ที่เราจะทดลองดูไว้ลูกว่าปีที่สี่ จะมีลูกให้เราไหม อาจจะมีหรือไม่มี ท่านผู้รู้คอมเมนต์ ได้นะคะ ตัดแต่งกิ่งตัดยอดเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาดูต้นทุเรียนสองปี เข้าพรรษานี้ก็สองปีแล้วนะคะ แต่ก่อนแปลงนี้จะเป็นปลูกขนุน ซึ่งขนุนเราได้ตัดทิ้งหมดแล้ว ปลูกทุเรียนแซมไปด้วย พอทุเรียนโตเราจะตัดขนุนทิ้ง แล้วเหลือแต่ต้นทุเรียนสองปีนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นประมาณหกไร่ อาจจะรกไปหน่อยนะคะ ฝนฟ้าก็จะตกด้วย ก็ถ้ายังไงติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ อืม ก็ Day off นี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ